อื้อหือ
มันต้องแนว
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
นี่เบิ่งลูกผู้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 ครับ
อื อ พาดปะดาเว้ย
กันนั่นแหละกันยังผู้ผู้ผู้เอาแผ่นไปทางพูดน้ำ
เอาอาสาเอามือ
พูดพูดเบิ่งดู
สาสาสา
จี้มาดิ
จิ้มจิ้มจิ้มอ้อยจิ้ม
เอาสิมาโปะเอาสิมาโปะ
จิ้มอ้อยจิ้ม
เฮ้ยจิ้มเฮ้ย
เฮาเฮาจี้มาโอ้ยเก็บ
เอา
เองบ่ได้มีแนวจี้
อาโก
ไอ้เองมานำจุโตซื่อ
ก็เก็บเห็ด
เออเออ
บาดาเหยียบแล้วนี่
อีหลีนะ
เออโอ้นี่
โอ้ขอโทษเลย
โอ้ ย ปากเก็บปากเก็บปาก
เฮาบ่ได้เหยียบอันนี้คือ
ๆมามาเองจิ้มให้มามามา
เก็บเก็บเฮาสิเก็บเอาไว้
โอ้ยหนามแน่ในมือน่ะ นี่พี่น้อง โอ้ย กล้องก็โฟกัสให้เด้อ
จิ้มจิ้มจิ้มให้
อย่าเพิ่งฮ้อนเด้อโทรศัพท์
กินข้าวแล้วว่าสิพาไปทางนั้น เก็บกับเอาอ้อย
งัดงัดงัด เอางัดงัดงัด
เฮ้ยเอาอ้อยงัดอีก
งัดงัดงัดแล้วเด้อ เอางัดงัดอ้อยงัดงัดเฮาสิเฮาสิเก็บ
นี่
เอางัดงัดเถอะ
เธอตรงงัดตรงอันนี้เฮ้ย
มึงนี่นี่ปลาโอ้ยปลาดาเฮ็ดแล้ว
มานี่เลยมาตรงนี้
ปาโธ
เบิ่งน้ำมือนะ
่ มือปลาดามือ
ทางงัดงัดอุ่นแดงเด็กมันมันบ่บ่ได้ทางงัด
นี่ ไหนนี่ ปาพี่น้องมันบ่ขึ้นเลยเบิ่งทางพี่น่ะ
อืม
ปุ้ย ปุ้ยปุ้ย พี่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 เอื้อสิพามาเบิ่งทางพี่น้อง
เสียงหักกะยามันเนาะ
เสียมหักกะยามันทางพี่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 
นี่เลย
พี่ ปาด
จะเปิดก่อนเออเปิดเปิดก่อน
อ่ะเปิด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  เปิดก่อนเปิดก่อน
มีง่ายเลยเพิ่นบ่มา
ไปเน่ากับบ่มานำบอกว่าไปไม่น้อยเพิ่นว่า ทางนี้ก็จับเสือได้ก็แล่นเอาได้พี่น้องเอ้ย
อุ้ย แต่มันโทษกันมาแล้ว เลิกแล้ว
เอาเอื้อ
เฮ้อ
ออกมานี่กำลังหยิบขึ้นนี่
อื มนี่เบิ่งเนี่ยนี่ ปุ๊โอ้ยงามเด้พี่น้อง
ระวัง
งามเด้พี่น้อง
ห้ามอย่าพาถ่ายเฟซลงเฟซบุ๊กไปขานตะแลงกินข้าวแล้วสิลงหา
นี่ เขาเจ้าก็เห็นคือเก่าแหละลง YouTube นั่นน่ะ
เอออย่า
เออ
เออเขาเจ้าเห็นแต่ใน
พา
ก็เห็น
ยูทูบ
อืมเห็นแต่ใน
คือเก่านั่นแหละไอ้
YouTube กินข้าวแล้วสิลงมา
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยเพิ่งพี่โอ้ย ปุ่นเฮ้ยแห่งดอกใหญ่เฮ้ย ปุ่น
เอา ตัวที่ไหนเอง
เอาเอาสะก่อนมาดู
เอาเอาตัวมาโชว์ก่อน
ปะดา
นั่นนะเขาสิเห็น
มือ
ปะดาเอางัดเอางัด
มีดก็เอามาอยู่
นี่นี่
งัด
มานี่เลยทางนี้ทางนี้กำลังดึงนี่
งัดงัดงัด งัดงัดอ้อยงัด
นี่ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
จัดไปจัดไป เบิ่งเอาพี่น้อง
บ่ได้ขุดเด้อพี่น้องเบิ่งดีๆอันนี้คืองัดขึ้น
อือหือ บัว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 เลยปุ๊ทางปะดาแห่งดอกไงไม่ได้ถอนเอาถอนเอา อย่าปากดังกันพี่น้องเก็บแล้วซะกระต่ายอยู่ไส เสียงคนมาแล้ว เสียงคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งจะเพิ่งเอาทางนี้กันปะดา เร็วเร็วคนมาแล้วคนมาแล้ว
คนมาแล้ว
คนมาแล้วพี่น้อง คนมาแล้วคนมาแล้วอุ้ยหักจ่อย
เออ
ถอนเอาถอนเอา
โอ้ยเก็บใส่ดีๆนะเตี๋ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่อ้อย
มันจะบอกยังไง
อ้อยอันนี้นี่ อันไหนจะพังจะพังจะพังเอาทางนี้ก่อนเอาทางนี้ก่อน ปากเก็บปากเก็บปากเก็บปาก
อันนี้อย่าพาเอาเอื้อ
เก็บปากบ่
เอายังทันได้งะนะคะ
เก็บเก็บ
นี่นี่นี่
ว้าย
นี่
เอาไว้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 
ถ่ายรูปแน่ถ่ายรูปให้แน่จากช็อตเอาเอื้อนี่นี่ตัวตัวนี้นะถ่ายรูปให้แน่จากช็อตนึง
เปิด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอื้อ
เอออย่าเพิ่ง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 
ถ่ายรูปให้แน่จากช็อตนึง
โอ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยเดี๋ยวได้ถ่ายรูปกันจากสัน
ถ่ายรูปจากช็อต
คือมีเสียง
เอาเอาเอา
นึง
มันว่า
เอาเร็วๆเอามีดนี่
ตกไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่อยเสียดอก
อย่า
โอ้ย นี่นี่
เอาเอื้อเอาเอื้อมาแผ่นกล้องมาค่ะ
ใช่ ปาด ดอกบักใหญ่เลย
เอียง ดอก
เอาเว้ย ขึ้นมาก็มาขึ้น ใส่กระตาดิ กระตาอยู่ใส่ เอากระตามาปะดา
ตาตา ตาอันนั้นบ่มานำ มันฉัน
ยังยังอีอีออกออกอยู่กัน เวลาไปแจ้ง
จี้มันโพดนะ
โอ้จะมาเมื่อคงดูเดียว
ลายตัว
ม่วนเด้
โอ้
เห็นโอ
เอ็งเปิดว่าเก็บ้มัน
ยเห็นแต่ในเฟซบุ๊กในคลิปบัดนี้นะพ่อเองเต็มเต็ม
บัดนี้แหละ
เอางัดได้ไหมอ้อย
เฮ้ยงัดอีกเลย
งัดได้ไหมอ้อยไอ้จีดึง
จะมาเป็นตัวตัวตัวนี้ก็ได้
มาสุดอันนั้น นี่มันดึงได้แต่ได้เฮ้ยนี่เลย
อยากเก็บ
ฮะ
ดึงได้แล้ว
ว่ามันอยากเก็บมัน มันจะมามา
กูนั่น
เห็นยังยันเหยียบเลยเคลียร์ก่อน
กูน่ะก็เกือบว่าสิบ่มา
สุด ไป
คันบ่มานะชูเพิ่นไปหาอยู่นะโศก
โอ้
งัดปะดานี่อย่าเคลียร์
นั่น
เอาอย่าเข้ามาเฮ้ยเคลียร์ก็ว่ายันเหยียบ
อย่าเพิ่ง เอางัดงัดงัด
ทางนี้เลยทางนี้เลย
เรื่องนี้จะเป็นว่าผมคือจะมันบ่แม่น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลยอย่าเผาอย่าเผา บลูบลูอยู่
เห็นบ่
อุ้ยงามเลย
ก่อน
มาเด้อพี่น้องเด้
เสียงแคน
อมาเด้อประสุกุสุคนมาเก็บเห็ดนำกัน
ปวกเก็บเห็ดปวก
ม่วนแท้
อีร้อยนี่ถังแล้ว
บอกเลยมันบ่มา
ๆว้าย ขาวอัญญะเลย
นึกเขานึกว่าสิบ่หลายเฮ้ย
เท่ากับว่ามันบ่หลายเด้
โอ้ย
เห็นว่าหามาให้มัน
งัดหน่อยได้งัดขึ้นมา
นี่ นี่มันต้องแบบนี้เอาเอื้อ
เออดึงขึ้นเออดึงขึ้นมา
มันจังดึงง่าย
เออเออ เออ เออ ขาวออกลวกเลยพวกนี้พี่น้อง
มันเหมือนจากมือกัน
จ้ะเก็บบ่งาม
เอามันก็เก็บมือเดียวเนาะ สิเก็บซ้ำได้สะ
ตอนใช้กระต่ายนะมันบ่งามต้องเลี้ยง ต้องเลี้ยงใส่
โอ้ย โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้ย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  มาแม่มาแม่โอ้ย มา
อิหยัง
มา
พอดีมันสิได้กระตานึงอยู่
โอ้ ทั้งผู้ก็มีสิได้กระตาหนึ่งแหละเอาไปไปไป
มันเห็นมันมีเลยเลย
แต่อย่าว่านะเคลียร์เบิ่งดู
มันเคยออกนี่นี่
เออบ่เคย
มันบ่ทันเคยออกบ่
บ่เคยนั่นมองมันออกหนาเอื้อจะมาเขามองเอาโพจอดรถนั่น
บ่เคยเก็บ เออ
ข้อยน่ะไปจอบตลอดจะมาเก็บปีมังหันกับเอาอ้อยข้อยน่ะปวดอยากลงห้วยนะเห็นบ่
เนาะ
ถ้าเอาโพบ่เห็นน่ะข้อยลงก่อนเกือบเอาเอื้อเหยียบ
โอ้ย อิหยัง เต็มอยู่พุ่นบ่
หือ
โอ้ย
บ่ออกแล้วให้เคลียร์ก่อนเขาน่ะ
อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า
ย้านเหยียบ
ยันเหยียบเนี่ยอืมขากล้องก็บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ยมันหลุด
ใส่ที่ลงมานี่มันเบิดแล้วถูกเก็บเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เอื้อเลี้ยงงามเลี้ยงงามติ
โอ้ยนี่ดอกนะ โอ้ยเฮ้ยสีงามจังเด้
มันสิได้เบิดอีหยัง
สิเลี้ยง
จักสิเลี้ยงส่ำใดแหละเบิ่งทางพี่
นี่มันสิเบิดแล้วมันกำลังโพ
เนาะมันกำลังโผล่
อย่าเคลียร์หลายแล้วบ่ให้ขุดเด้อ
เอา
เดี๋ยวคือ
บ่เคลียร์หลายนะเบิ่งแน่นี่
มาเบิ่งลำ
มันมา
เบิ่งแน่นี่ มันเคลียร์หลายนะเด้
อันนี้มันเห็ดนะบึงตี้มันเห็ดนะ
ไป
ฮะ
เอาไว้ให้มันเป็นเชือก
โอ้ยตั้งพี่นะนะ
เชือกไฟมาหน่อย
อืมไม่ใช่
นี่ ปะดา ปะดา
นี่
เด้อสิบอก
ปะดา
มันอยากลงมา
ให้ เบิ่งเขาสิเข้าไป เคลียร์
อืม
มันก็เพิ่มมา
อืมอืมอันนี้สามดอก มือละสามดอก เอางัดงัดงัด เออ เออ เอออุ้ยสี่ดอกอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย อีว่ามันไม่มี
โอ้ย พี่น้อง มาเด้อมาเก็บเห็ดนำกันเด้อ
เปิดกระตา
เออสิเต็มกระตาแล้ว
เอาเอื้อถอยมานะอย่าอันนั้นนี่
โถ่อ้อยเห็ดแล้วอ้อยเห็ดแล้ว
อือฮึ
อ้อยเห็ดแล้วอ้อยเห็ดแล้วอ้อยเห็ดแล้ว
โอ้ยมีแต่ขาใหญ่ๆพี่น้อง
เฮานะความฟ้าวนะ แขนยาวก็บ่ได้ใส่หมวกก็บ่ใส่
เอาข่อยผู้มานำลังข่อยก็ได้ได้ละ ก็ได้แต่หมูค่ะ
จะหมวกบ่
ป๊าดได้ฮอดสามสี่สามโลพู้นนะ
ป้าดพี่น้อง
อ่ะ เคลียร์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 ป๊าดพออีกแล้ว
ได้นอนเก็บสมใจเด้อพี่น้อง
อื
สิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ตั่วเราเห็นแหละ
ม ปาดทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะตัวน่ะเอ้ย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
อย่าขุดได้เฮ้ยเอ็งยังให้มันออกอีก
ขาวผมด้วยค่ะ
เฮ็ดได้ได้ซะเขาเห็นแหละ
อืม
ทางรถแห่เนาะ
บ่
เห็นอีกปะ
จังว่าแหล้วนี่ป้าดา
เคลียร์ข้างในน่ะยังบ่ทันได้โอ้ปาดติโต
อือ โอ๊ยกว่าสิงัดเบิ่ง
เอามาเอามาเอามาตอนนั้นน่ะ
เอามาเอามา สินอนเก็บเบิ่งก็จักมื้อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไสอยู่ไสยังบ่เห็น
อืม
ปา
นี่
ดติโต
นี่ โอ้เลยยันก็ยันยันคนมานั่นนั่น
อ่ะๆๆๆอย่าเสียงดังเด้อเฮ้ย
ข้าแต่คนลูก
คือได้ยินเสียงโคนอยู่บางหันนะ
โอ้ยมันคือบ่ขึ้นมา
โอ้ย
นี่เห็นอันนี้เห็นอันนี้
เฮ็ดอะไรก็ได้บ่เฮ้ย
เฮ็ดจั่งใดก็ได้เลยเราเห็นแหละ
เออ
ยัง
นอนเก็บสมใจพี่น้อง
ป๊าดดิเธอผู้
เอาปะทะเอา
ได้ประมาณสาม สามโลนี่ได้นะ
เฮ็ดจะได้ก็ได้เขาเห็นแหละเห็ดนะ
ป๊า ดติโทพี่น้อง ผู้ ป๊าดสั่นสั่นหิวข้าวได้นี่นะบ่ได้ไปสั่น
เนาะ กระดาษจะอย่าสั่น
เอากลับมาแต่หาเห็ดหิวข้าวพะรา
เอาโทรมาเออเออน้ำปัก
หมู่พ่อเห็ดลงมาลงมาลงมาเอาโผโทรมา
น้ำปักกด งัดให้เธอดูก่อน
ได้อยู่
ได้
พอดอกหนึง
โอ้ยสั่นโพด้
โอ ยเสียดายเด้
เสียดายเด้จังยืนใส่ละ
ฉันก็ดูดอยู่นี่บ่มีฮอดตีน
ตีนหาย บ่ได้ขุดเด้อพี่น้องสวดเอาซื่อๆบ่ได้
ข้างข้างนี่นะ ยังบ่ทันได้อัน
บริสุทธิ์เด้อพี่น้องปวดโลด
บ่ได้ขุดเด้อพี่น้อง
บ่ได้ขุดสวนเอา
บ่ได้ขุดสวดเอาซื่อๆ
เพิ่นยังบ่ทันได้อันเคลียร์เนาะบางหันนะ
อืม
พอเคลียร์แล้วป๊า
อืม
ดพี่น้อง
อืม
มันก็ออกปีนี้เลย
ป๊า ด
อืม
ป๊าดติโธ่
อย่าจะติ่งแห้งอย่าจะติ่งแห้ง
บ่
ติ่งแห้งดูนี่นี่นี่เอออุ้ยน้ำ
อันนี้แค่นี้
เอากระตาเฮ้ยกระตา มามากล้องมา
อ้าวดอกบ่ยังเลยมันเห็น
งัดงัดงัด
ไม่
เฮ้ยอันทั้งเทิงหายันมันขุดอันอันนั้นมัน
อันนี้
บ่ได้ถือ
ใช่
บริถึงกับลบเมื่อหอนเฮือน
นี่นี่เอา
ได้รับสายคันดาวาเห็น
อ๋อมาสิดึงให้เบิ่งพี่น้อง
โอเค
นี่ถอนจากสีหนึ่งสอง
แล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สาม
มันอันนั้น
สี่
แนวนี้
เฮ้ยปีใหม่คืออาหารเลย
ห้า
หมดหมด
เออนี่เฮ้อ เอา
บ่ได้ยินเด้อ
มาหมดกับพ่อหมด เห็ดปวกกับพ่อเห็ดปวกไปท่า เอาเอาเร็วเร็วเร็ว ปาดู โผดโพมักมูมักแตง มาเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหมดกับพ่อหมด
ครั้งแรกในชีวิตที่พ่อเห็ดปวกมันใหญ่ปานนี้
หมูใหญ่
โอ้หมูใหญ่
ใหญ่ใหญ่หมูใหญ่
เอาไปนะ
หัวหน้าหัวหน้าเอาอ่อน
หัวหน้าเอา หัวหน้าอันนิ้วนี่แล้ว อยู่ห้างหน้าอันนิ้วนี่แหละ
อย่าออกมาด้วย
ได้นี่
ป้าเธอฮอดที่ซีโล
รู้สึกว่าหนักอยู่นะ
ที่ดอกงามๆเนาะปะนะ
เออ
อยากพออีกเด้
เออเดี๋ยว
จะแม่นม่วนเลยพี่น้องคลิปดีกะ
มึงนี่นี่
สิเก็บภาพบรรยากาศไปซ้ำนี้เด้อพี่น้องกินข้าวซะก่อนแล้วก็สิลงมาใหม่
เบิ่งบ่ดูสภาพนี่ กลับมาแต่อันหาเห็ดพราเอาโผมาพ่อเห็ดปวกแล่นเราบ่
เออ จนสิเต็มกระตา
เฮ้ยนี่โทรนำกันว่าสั่น
ได้ใส่อิหยังจักอย่าง เออ
โถ่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
หิวข้าวตอนนี้
ตื่นเต้น
พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยตื่นเต้นแฮง
พี่น้อง โอเคว่าทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อนี่เด้อพี่น้องคลิปต่อไปอาจจะ
มองนี่มองหนึ่ง
พบพ่อก็ได้เนาะพี่น้อง
ปีแล้วนี่มองนี่มองหนึ่ง
แม่นบ่
ได้แก๊สหนึ่ง
แม่นหั่นแหละ
ป้าโถ่โอเคพี่น้องเดี๋ยวคอยติดตามชมน้ำกันเบิ่สุขุทุกคนคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
แหล่งลังเดินเปิด สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องโอ้ยตื่นเต้นค่ะ
ติดตามมาเด้อพี่น้องบ่าวเอื้อสิไปอีกตอนแลง
สั่นตอนนี้นะหิวข้าวได้นี่
สั่นหิวข่าวพร้อม